พวกเขาพยายามบังคับให้ฉันเซ็นมอบอำนาจ โดยไม่รู้เลยว่าฉันได้เตรียมหมากตัวสำคัญไว้แล้ว หมากที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดในพริบตา พวกเขามองหน้าฉันด้วยสายตาเย็นชา แสงไฟในห้องสว่างจ้า แต่กลับรู้สึกเหมือนมีเงามืดปกคลุม เสียงปากกากระทบโต๊ะดังชัดเจน ทุกจังหวะเหมือนเร่งเร้าให้ฉันตัดสินใจ เอกสารบนโต๊ะถูกวางอย่างตั้งใจ ตัวอักษรเล็กๆเต็มไปด้วยถ้อยคำทางกฎหมาย กลิ่นกระดาษใหม่ปนหมึกพิมพ์ แทรกเข้ามาในลมหายใจจนรู้สึกอึดอัด มือของฉันชื้นเหงื่อ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ พวกเขาพูดซ้ำๆเกี่ยวกับประโยชน์ที่จะได้รับ แต่แฝงแรงกดดันในทุกประโยค ฉันนั่งนิ่งมองหน้าแต่ละคน พยายามอ่านความหมายในแววตาที่ไม่จริงใจ ลมหายใจเริ่มติดขัด ราวกับอากาศในห้องกำลังถูกบีบให้แคบลง เสียงเก้าอี้เลื่อนดังเอียด ตามด้วยฝ่ามือหนักที่วางลงบนไหล่ฉัน ขณะที่พวกเขาคิดว่าฉันจะยอมเซ็นอย่างง่ายดาย ฉันกลับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ดวงตาทุกคู่จ้องมองด้วยความสงสัย รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าฉัน ฉันกดโทรออก และปลายสายคือเสียงของคนที่พวกเขาไม่คาดคิด ทนายของฉันกำลังอยู่ระหว่างเดินมาที่นี่ พร้อมหลักฐานทุกอย่างที่สามารถเปลี่ยนเกมทั้งหมด สายตาของพวกเขาเริ่มสั่นไหว เสียงกระแอมเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา แอร์เย็นจัด แต่เหงื่อที่ขมับของชายตรงหน้าก็ไหลลงช้า ฮ่าฮ่า ฉันวางโทรศัพท์บนโต๊ะ ปล่อยให้เสียงสนทนาของทนายดังผ่านลำโพง น้ำเสียงของเขามั่นคง ชัดเจนในทุกถ้อยคำ กรุณาอย่าแตะต้องลูกความของผม เสียงนั้นก้องไปทั่วห้อง ใบหน้าของชายคนหนึ่งเริ่มเปลี่ยนสี จากขาวซีดกลายเป็นแดงจัด หญิงสาวที่นั่งข้างๆพยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากกลับสั่นเล็กน้อย เอกสารที่วางบนโต๊ะ ถูกเลื่อนกลับมาทางฉันอย่างช้า ฮ่าฮ่า ฉันใช้ปลายนิ้วแตะขอบกระดาษ รู้สึกถึงความเรียบเย็นของมัน พวกเขาพยายามทำตัวสงบ แต่เสียงลมหายใจหนักๆไม่อาจซ่อนเร้นได้ ฉันมองนาฬิกาบนผนัง เข็มวินาทีเคลื่อนช้าเหมือนจงใจ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก หนักแน่นและใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า ทุกคนในห้องเงียบลง มีเพียงเสียงหัวใจของฉันที่เต้นแรงขึ้น ประตูถูกเปิดออก ทนายของฉันก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าเยือกเย็น เขาถือแฟ้มหนาในมือ ปิดประตูอย่างนุ่มนวลแต่มั่นคง สายตาของเขากวาดมองรอบห้อง เหมือนอ่านทุกความคิดที่แอบซ่อนอยู่ ผมหวังว่าพวกคุณจะอธิบายได้ น้ำเสียงเขาหนักแน่นจนไม่มีใครขัด ชายคนหนึ่งพยายามหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า แต่เสียงหัวเราะนั้นแข็งและฝืด เอกสารในมือของทนายถูกวางลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกเบาๆกลับดังก้องในความเงียบ เขาเปิดแฟ้มอย่างใจเย็น เผยให้เห็นสำเนาเอกสารและภาพถ่ายหลายแผ่น นี่คือหลักฐานทั้งหมด เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่ผมมาถึง ชายตรงข้ามฉันขยับตัว เก้าอี้ใต้ตัวส่งเสียงเอียดอย่างไม่ตั้งใจ ทนายหันมามองฉัน ราวกับส่งสัญญาณให้มั่นใจว่าเขาควบคุมสถานการณ์ได้ ผมแนะนำให้พวกคุณหยุดเดี๋ยวนี้ คำพูดนั้นชัดเจนจนไม่มีพื้นที่ให้ตีความ หญิงสาวที่ถือปากกาในมือวางมันลง เสียงปากกากระทบโต๊ะฟังดูเหมือนคำยอมแพ้ บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยน จากการกดดันกลายเป็นความตึงเครียดปนหวาดกลัว ฉันสูดหายใจลึก รู้สึกถึงอิสระที่เริ่มกลับมา ทนายเปิดเอกสารอีกชุด ซึ่งมีตราครุฑประทับอย่างเป็นทางการ เขาอ่านข้อกฎหมายช้า ฮ่าฮ่าแต่ละคำเหมือนตัดแรงคุกคามออกไปทีละน้อย ชายคนหนึ่งหลบตา มือกำชายกางเกงแน่นจนข้อขาวซีด หญิงสาวพยายามเก็บของบนโต๊ะ แต่มือสั่นจนเอกสารร่วงลงพื้น ทนายไม่สนใจความวุ่นวายนั้น เขายังคงอ่านต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง ทุกถ้อยคำชัดเจนเหมือนค้อนตอกลงบนโต๊ะ ปฏิเสธไม่ได้และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันมองไปยังประตูที่เปิดค้างไว้ แสงจากทางเดินภายนอกส่องเข้ามาเหมือนอิสระ ชายคนที่ดูเป็นหัวหน้าเริ่มถอนหายใจยาว เหมือนรู้ว่าทางเลือกของเขากำลังหมดไป เราคิดว่ามันจะง่ายกว่านี้ เขาพึมพำเบาๆ แต่ทุกคนในห้องได้ยิน ทนายของฉันเลิกคิ้วเล็กน้อย คุณคิดผิดตั้งแต่แรกแล้ว เสียงโทรศัพท์ของใครบางคนดังขึ้น แต่ไม่มีใครกล้ารับสาย บรรยากาศนิ่งงันจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน ทุกวินาทีเหมือนกรีดผ่านความเงียบ ฉันนั่งตัวตรง มองตรงไปโดยไม่กระพริบตา ความกลัวที่เคยกดทับค่อยๆ คลาย แทนที่ด้วยความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทุกลมหายใจ ทนายหยิบเอกสารกองหนึ่งขึ้นมา เลื่อนมันมาทางฉัน นี่คือสิ่งที่คุณควรเซ็น เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ต่างจากเมื่อครู่ ฉันรับมันมาในมือ สัมผัสถึงความมั่นคงที่แทรกอยู่ในกระดาษ ในเอกสารนั้นคือการประกาศเพิกถอนทุกอำนาจที่พวกเขาพยายามยัดเยียดให้ฉัน และปกป้องสิทธิ์ของฉันอย่างชัดเจน พวกเขามองหน้ากัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร หญิงสาวหลบตาไปทางหน้าต่าง แสงแดดภายนอกทำให้ใบหน้าของเธอซีดลงอีก ชายคนหนึ่งลุกขึ้นยืน แต่ทนายของฉันเพียงยกมือขึ้นหยุด นั่งลง คำสั่งนั้นสั้นและหนักแน่น เขานั่งลงทันที เหมือนถูกดึงกลับสู่ความจริง เสียงฝีเท้าจากทางเดินดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงคนเดียว สองเจ้าหน้าที่เดินเข้ามา ในมือมีแฟ้มและบัตรประจำตัว พวกเขามองไปที่ทนายของฉัน แล้วพยักหน้าอย่างเข้าใจ เอกสารถูกส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ พร้อมคำอธิบายสั้น ฮ่าฮ่า ชายคนที่เคยมั่นใจที่สุดในห้อง ตอนนี้นั่งก้มหน้าไม่กล้าสบตาใคร หญิงสาวกำมือแน่น เหมือนพยายามซ่อนความวิตกกังวล ทนายหันมาหาฉันอีกครั้ง ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมแล้ว ฉันพยักหน้า รู้สึกว่าความหนักอึ้งในอกหายไปเกือบหมด บรรยากาศในห้องเงียบจนแม้แต่เสียงลมจากแอร์ยังดังชัด ทุกคนรอให้การพูดคุยจบลง เจ้าหน้าที่เริ่มเก็บเอกสาร และขอให้ทุกคนอยู่ในที่เดิม ชายที่ดูเหมือนหัวหน้าพยายามอธิบาย แต่เสียงของเขาสั่นเกินกว่าจะฟังเข้าใจ ทนายเพียงมองเขานิ่ง ก่อนจะหันกลับมาหาฉัน เขายิ้มเล็กน้อย แต่แฝงความหมายลึกซึ้งในแววตา คุณไม่ต้องกังวลอีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนปิดประตูความกดดันทุกบาน ฉันมองไปที่เอกสารตรงหน้า รู้ว่าช่วงเวลานี้คือจุดเปลี่ยนทั้งหมด แม้ทุกอย่างยังไม่จบ แต่ฉันไม่ใช่คนเดิมที่เข้ามาในห้องนี้อีกต่อไป เสียงปากกาขีดลงบนกระดาษ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการยืนหยัด ไม่มีใครในห้องกล้าขัดจังหวะ แม้แต่เพียงเสี้ยววินาที เมื่อฉันเงยหน้าขึ้น สายตาของทุกคนหลบเลี่ยงไปทันที ทนายปิดแฟ้มและเก็บเอกสารอย่างระมัดระวัง ก่อนจะลุกขึ้นยืน เจ้าหน้าที่พยักหน้าให้ เป็นสัญญาณว่าพวกเขาจะจัดการต่อเอง ฉันลุกตาม รู้สึกว่าขาของตัวเองเบาขึ้น ก้าวแรกออกจากห้องนั้น คือการก้าวสู่พื้นที่ที่ฉันควบคุมได้อีกครั้ง แสงจากทางเดินภายนอกอบอุ่น แตกต่างจากบรรยากาศเย็นชาในห้องอย่างสิ้นเชิง แต่เสียงจากด้านหลังยังดังแว่วมา เป็นเสียงการสนทนาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ฉันไม่หันกลับไปมอง เพราะรู้ว่าตอนนี้เรื่องราวไม่ได้อยู่ในมือพวกเขาอีกต่อไป ทนายเดินข้างฉัน ฝีเท้าของเขามั่นคงและชัดเจน เราก้าวผ่านประตูบานใหญ่ ออกสู่พื้นที่ที่เต็มไปด้วยอิสระและความมั่นใจ ทุกลมหายใจที่สูดเข้า คือการยืนยันว่าฉันชนะในวันนี้ แต่ในใจฉันรู้ ว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ฉันเดินไปข้างหน้า โดยมีทนายของฉันเดินเคียงข้าง ลมอุ่นจากภายนอกพัดมา พาเอากลิ่นของต้นไม้และดินชื้นหลังฝนตก ท้องฟ้าสีฟ้าสด ตัดกับความหม่นหมองในห้องเมื่อครู่ ฉันหยุดเล็กน้อย หันไปมองเส้นทางที่เพิ่งก้าวผ่านมา บันไดที่ทอดยาวลงไปข้างล่าง เหมือนทางออกจากทุกแรงกดดัน ทนายหันมามองฉัน ราวกับถามด้วยสายตาว่าพร้อมหรือยัง ฉันพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า หัวใจเริ่มเต้นเป็นจังหวะปกติอีกครั้ง ฝีเท้าของเราเดินสม่ำเสมอ เสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องในโถงกว้าง เจ้าหน้าที่สองคนเดินตามมาด้านหลัง เพื่อคอยดูแลเอกสารและความปลอดภัย เมื่อเราเดินถึงชั้นล่าง กลิ่นกาแฟหอมลอยมาแตะจมูก มันเป็นกลิ่นธรรมดา แต่กลับให้ความรู้สึกสงบและมั่นคง ฉันมองไปที่ประตูทางออก ซึ่งเปิดรับแสงแดดยามบ่ายเข้ามาเต็มที่ ลมอ่อนๆพัดชายเสื้อของฉัน เหมือนกำลังบอกให้ก้าวต่อไป ทนายหยุดที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ แล้วยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ หญิงสาวที่รับเอกสารยิ้ม แม้รอยยิ้มนั้นจะมีความสงสัยซ่อนอยู่ เราก้าวออกจากอาคาร ทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นภายนอกฉันรู้สึกเหมือนปลดโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น เสียงรถบนถนนดังไม่ขาดสาย แต่กลับฟังดูเป็นอิสระมากกว่าการถูกขังอยู่ในความเงียบ ฉันหันไปมองทนาย เขายังคงเดินอย่างมั่นคง คุณทำได้ดี เขาพูดสั้นๆแต่ชัดเจน ฉันยิ้มเล็กน้อย รู้ว่าคำพูดนั้นหมายถึงมากกว่าที่ได้ยิน เรามุ่งหน้าไปยังลานจอดรถ เงาของเรายาวทอดไปบนพื้น แสงแดดตกกระทบผิวจนรู้สึกอุ่น ต่างจากความเย็นจัดในห้องประชุมเมื่อครู่ ฉันสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง พยายามเก็บทุกความรู้สึกของช่วงเวลานี้ไว้ ทนายหยิบกุญแจรถออกมา เสียงกุญแจสั่นเบาๆก่อนที่ประตูจะเปิด เราขึ้นรถ เสียงปิดประตูดังปังเหมือนตัดขาดจากสิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหลัง เครื่องยนต์สตาร์ทอย่างนุ่มนวล เราขับออกจากลานจอดอย่างช้า ฮ่าฮ่า ถนนด้านหน้าเปิดกว้าง ผู้คนเดินไปมาพร้อมใบหน้าที่ไม่รู้เรื่องราวเมื่อครู่ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ต้นไม้ริมถนนกำลังไหวตามแรงลม แสงอาทิตย์ลอดผ่านใบไม้ สร้างเงาเคลื่อนไหวบนกระจก ทุกภาพที่เห็นทำให้ฉันรู้สึกว่ากำลังกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่มีแรงกดดัน ไม่มีคำบังคับ ทนายมองถนนข้างหน้า น้ำเสียงของเขาสงบ ต่อจากนี้คุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เขาพูดช้าๆ เพื่อให้ฉันรับฟังทุกคำ ฉันพยักหน้า รู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เรายังคงขับผ่านตึกสูงและร้านค้าเล็ก ฮ่าฮ่า ผู้คนในเมืองใช้ชีวิตปกติของพวกเขา ในใจฉันเริ่มคิดถึงสิ่งที่จะทำต่อไป ไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องตัวเอง แต่เพื่อไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีก ทนายเปิดวิทยุเบา ฮ่าฮ่า เสียงดนตรีอ่อนๆคลอไปตลอดทาง มันไม่ดังเกินไป เพียงพอที่จะทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย ฉันนั่งพิงเบาะ มองท้องฟ้าที่เริ่มมีเมฆลอยประปราย ลมจากเครื่องปรับอากาศในรถพัดผ่านใบหน้า ให้ความรู้สึกเย็นสบายและปลอดภัย ทุกนาทีที่ผ่านไป ระยะห่างระหว่างฉันกับสถานที่นั้นยิ่งมากขึ้น แต่ความทรงจำของเหตุการณ์ยังคงชัด เหมือนภาพที่เพิ่งถูกถ่ายเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมา ทนายเอื้อมมือไปหยิบแฟ้มจากเบาะหลัง แล้ววางมันบนตักฉัน ข้างในมีรายละเอียดทั้งหมด รวมถึงขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำ ฉันเปิดแฟ้มอย่างระมัดระวัง กระดาษขาวเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ มีทั้งจดหมายสำคัญและภาพถ่ายที่ใช้เป็นหลักฐาน ทุกอย่างถูกจัดเรียงตามลำดับเหตุการณ์ ฉันพลิกดูทีละหน้า พยายามจดจำเนื้อหาทั้งหมด ทนายอธิบายรายละเอียด น้ำเสียงของเขามั่นคงและเป็นระบบ ฉันจดจำทุกคำ เพราะรู้ว่ามันจะมีค่ามากในวันข้างหน้า รถแล่นผ่านสวนสาธารณะ เด็กๆกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของพวกเขาลอยเข้ามาในรถ เหมือนเตือนว่าชีวิตยังมีด้านที่สว่างเสมอ ทนายมองออกไปนอกหน้าต่าง ก่อนจะหันกลับมาที่ฉัน คุณต้องมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่กล้ากลับมาอีก เขากล่าวอย่างชัดเจน ฉันพยักหน้าอีกครั้ง สายตาของฉันเริ่มมีประกายแข็งแรง ถนนเริ่มโล่ง แสงอาทิตย์ใกล้ตกดินสาดสีทองไปทั่วเมือง ฉันรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น และฉันพร้อมจะเผชิญกับมันทุกก้าวต่อจากนี้ รถแล่นเข้าสู่ถนนสายเล็กที่คุ้นตา ท้องฟ้าในยามเย็นถูกแต้มด้วยสีส้มและชมพู แสงสุดท้ายของวันตกกระทบกระจก ให้ความรู้สึกอุ่นและสงบ เมื่อรถหยุดที่หน้าบ้าน ฉันหันไปมองทนายของฉันอีกครั้ง ขอบคุณ คำสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่า หน้าที่ของผมคือให้คุณกลับมามีอิสระ ฉันเปิดประตูลงจากรถ กลิ่นดินหลังฝนตกยังคงลอยอวนในอากาศ ทุกก้าวที่เดินไปยังประตูบ้าน รู้สึกเบาและมั่นคงกว่าที่เคย ฉันหันกลับไปมองถนน ไฟท้ายรถของทนายค่อยๆเลือนหายไปในระยะไกล ประตูบ้านถูกปิดลงอย่างนุ่มนวล ตัดขาดเสียงของโลกภายนอก ในความเงียบนี้ ฉันรู้ว่าฉันได้ผ่านพ้นบทหนึ่งของชีวิต แม้มันเต็มไปด้วยแรงกดดันและความตึงเครียด แต่ฉันก็เลือกที่จะยืนหยัด วันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่เสียงดังหรือกำลังบังคับ แต่มันคือความกล้าที่จะเผชิญหน้า และการรู้ว่ามีคนคอยยืนอยู่ข้างเรา ฉันวางแฟ้มเอกสารบนโต๊ะ พร้อมรอยยิ้มที่มั่นใจในอนาคต ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันก็พร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไป ด้วยหัวใจที่ไม่หวั่นไหวอีกต่อไป